สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สุคนมาเด้อมาซอยนี้ละมนห่อข้าวต้มเด้อพี่น้อง <laughs> อึ้งน้ำยังไม่ได้อาบพี่น้องแม่
อืม นี่ละมนสิเฮ็ดใส่บาตรได้มืออื่นนี่ค่ะ
ที่ใส่บาตรให้พ่อให้แม่พี่น้อง
โทษได้เพิ่นน่ะใส่บาตรให้พ่อให้แม่ได้นี่ค่ะ
เพิ่นเพิ่นห่างเครื่องมาหมู่นี้ละมนเพิ่นห่างเครื่องมามามาซอยนี้ละมนตัดไปตองนะพี่น้อง
กล้วยกะวีใหญ่ใหญ่พี่น้องผู้พี่น้องให้กล้วยมาผู้
กล้วยเอามาเฮ็ดข้าวต้มเสร็จลงวัดพี่น้องเฮ็ดลงวัด
วีกะวีใหญ่งามขนาดเลย อืม กล้วยก็ได้
ใช้ไอติมได้แล้วนั่นเขาสิเริ่มเสร็จไปตอง
อืม
เขาสิเสร็จไปตองเขา
คือไปจองนะว่าไทยเฮ็ดบ่เป็นค่ะ
เขา เออ เขาเกิดชาติหน้าเขาใจสิงามพี่น้องเขาเสร็จไปตอง
ไปจอง เออ ความถูกต้องเป็นเช่นนั้น
อันนี้ไม่ได้จีกง่ายไว้เท่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นจีกเอาใส่ผู้ใหญ่เพิ่นห่อเป็นหาเฮาเฮ็ดให้ซื่อๆ
เอ้ยขาดขาดเสยพี่น้องเอ้ย
ให้เพิ่นจีกเอาฮะ
ขาดไหม
เออเพราะว่าเฮาบ่กะบ่ถือได้เพิ่นห่อเท่าใดน้อยๆเอ้ยเอ้ยบ่พอก็นั่งไปหาเล่มมาในโรงเรียนหั่นล่ะเบ้อ
งาม อันนี้เอาไว้เห็ดอันนั้น
มันที่เหี่ยนได้ละเท่า
น้อยมันดีด้วยมันยังได้นี่อึดแต่แท้ทางกูฮะ ไม่ตองฮะ
มันตัด
มานั่งเปท่าคนนั้นไปนอน
จะได้
นอน
เปคน
เอามีดมาได้ไหม
เปรย์เลย
เรียนอาจารย์นี่นะตัดกล้วยนะจ๊ะ
นะ
เออสัตว์บริตัดไปตองมาซาดตึงเลยเด้อพี่น้อง
อืม นี่เราลองไว้อันห่อข้าวต้มต้มหมูสักวันเอาเอาทางนี้นี่ผมสักวันมันมันมันจะ
โอ้ไก่ไก่เพิ่งง่างบ่ขึ้นเลยเลย
โอ้ยมันรุ่นดำบันถูกใช้งานมันดุโพดเลย อืม คลายไปสร้างอนาบาลเนี่ยค่ะ
ขายก้อยขายลาบมันนะ
โอ้
จะเสียเครื่องบอกวะ
บ่บ่เอ้ยเอาสามเสียงเออเออแบบนั้นเอ้ยมันจะได้หลายเสียงเออเออแบบนั้นเอา
จะเอา เอาแบบนี้
มันจะได้หลายเสียง
กูต้องทามันสุกก่อนนะ
จ้าแบบนั้นล่ะมันจะได้หลายเขาห่อข้าวต้มพัด
แล้วกล้วยบอกโอ้ เข่ามันหลายอยู่
โอ้ก็เอากลับทีแรกเนาะเทียดน้อยอยู่หมู่ผ่านว่าอยากได้อันใส่บาทแล้วเราเพิ่มเป็นสองโลบาทนี่สองโลกว่าพู้นแล้วนางมา
ที่บ่ เอาได้อยู่บ่แป๊บ ชาติหนึ่งนะเพื่อนๆชาติหนึ่งนี่ละมุนไม่ได้ ตัดใบตอง ด้วย
ตัวมันหัก
ไปห่อนะเพื่อนๆนี่ละมุนไม่ได้ห่อข้าวต้มมาชาติหนึ่งแล้ว
นี่ที่มัดให้เอ้ยเดี๋ยวหาอันนั้นก่อน สวยงาม
โอ้ตัดเป็นบลนอได้กินย้อนอยู่บนนอ
อะไร อาทิตย์หรือว่าคนเมืองนอกเนาะ
โอ้ย ตัดไปตองกับบ่เป็นได้ป่ะเนี่ย
อืม
อย่าว่ากันเด้อตัดตามลายมันเนาะ
มาโทรศัพท์มาถ่ายรูปไว้เลยไว้เบิ่งนะไป อืมฮะ
อย่าเปิดเพลงเด้อ
อย่านะอย่านะมาย่ามย่ามเป็กมันคือเป็กมันย่ามเห็ดเวียกมันคือไปรี่อยู่ในกกเช้า
ให้จิมมันได้บ่แบบนี้
ฮะ
ใหญ่โพดนางใหญ่โพด
มาช่วยนิรมนตัดตองด้วย
ใบตองกระแตกอันใบตองอันนั้นเสียดายมันพอ
มันแตกบอกมันแตกต่างต่างแบบเดียวมันดีต้องมีเดียดให้ตากฮะ
อืม มันแตก อันนั้น
ยายเหลียวค่อยตัดตองบ่บ่งามเด้อมาเฮ็ดเอาเด้อ
ตัดใหม่ทุกที่ตองเลย
อ่ามาเฮ็ดดูข่อยสิอันนั้นนำเขาอันนี้ข่อยสิเช็ดไปตองเอาความสวย
ให้ อ่าดีแม่นความเราเนาะเราเป็นห่องามละ
ไอติมแล้วมึงนี่แหละเซียนละเซียนห่อ
โอ้
อืมเราเป็นห่องามเนาะ
เข้าแล้ว น้ำมันห่อ
ไปหาใบตองมาใหม่ของบ่ถือใจ
โอ้ยไปเอ้ยเอ้ยเผื่อที่มาห่อข้าวต้มต้มกันนี้อีกเนี่ยจังหน่อยหามาตื่นมาคอยเนี่ย
นี่ก็เซียนทั้งนั้นแหละอยู่ในฮะห่อเข้า
เอาไปกัน ของน้องของคุณน้องค่ะสวยที่สุดในประเทศไทยอะไรเนี่ย
สวยละ
อืมได้ถึงน้องจะลั่นขูดมาข้าวเลยได้กับหลาน
ชาติหนึ่งเพื่อนๆไม่ได้ทำไม่ได้เอออะไรนะเขาเรียกอะไรตัดใบตองปะ
ไปสอง
อืมเอารถมือถูกมือปากเอารถด้วยเออ
ไปคิดมือเลยเนาะ
อืมที่มือ
ไปคิดมือเลย
นี่พอไปวัดได้ไหมเพื่อนๆ <laughs> ตัดใบตองพอไปวัดได้ไหม
ผิดผิด
ยังบ่ได้มาอยู่
เล็บออกหาลงบ่ได้ไปหาครูให้หยุดหา
ยายเหลียวห่อสวย
โปะอันนั้นหม้อแล้วบ่เนี่ย
มสามเลยได้
บ่
อืม ได้ย้อนนำอันนี้ละเบอร์เห็ดนำก็ได้แม่ปีสั่งก็ได้
เดี๋ยวเบิ่งเนาะ อุ้ยสวยสวย สวยไหนป้าจิมมาดูดิ
เห็นแต่มันขี่จักรยาน
ป้าจิมก็สวยเออสวยทุกคนเลย
เอา
ลองดูซิ
เป็นอยู่บ่
เอาสิคะ
บ่เป็นก็แล้วแต่เธอเนาะ
มามาเข้ามา
อืม
ลองดูซิ
สันจะเป็นแผนกตัดตัดตองค่ะเพื่อนๆวันนี้นี่ละมนตัดตองอย่างเดียวค่ะ
งอมือสิได้
เออมันเลี้ยวไวๆนี่สู
มาซอยห่อกระต้มเด้อมันนี้เด้อจะไปวัดพี่น้องเลย
โอ้ย
ก็ยุงกัดกูเมื่อวานนี่
ไปโทษด้วยใบตองกันได้พี่น้องนี่ละมุนก็ได้เว้ยเอาแล้ว
เงื่อนกับมีปากกล้วยอีกไปหลักเอาปากกล้วยเขา
จะได้บุญหรือจะได้บาปไปได้
จับดีหมด
ไปขโมยใบตองพระเอที่โรงเรียนบอก
เออ หลักกันในโรงเรียนได้เออนี่ฮะ
เขาก็ไม่ได้กวางเลย แผนกตัดตองนะเพื่อนๆวันนี้ ห่อไม่สวยเดี๋ยวมันจะไม่ได้กิน
ห่อน้อยห่อใหญ่ก็ตามไปตองเด้อ
ตามไปตอง
อืมเอาตามไปตองเอา
ช่วงไปตองไปช่วงไปตองยาวค่ะมันสีงาม
มันแตก
เอา จักกูเฮ็ดใส่ซ้ำนี่ล่ะ ดีกว่านี้เฮ็ดบ่ได้ดอก
เล็กข่อยก็ได้ นี่แล้ว
เพื่อนๆไอ้ สไตล์ของยายเหลียว
อันนั้น
ชันชันขึ้นนะนอนเป็นไง
อืมถูกค่ะแล้วไม่ความเอเหลียวว่าดีดอกก็ตะเล็บเต็บจะไปตองนี่ก็ได้ต้องแห้งก็
บ่อยากได้นะอย่างอื่นนะ
เราเอามาเห็นยังเฮ้ย
พอไปวัดเดี๋ยวพี่น้องตัดตองก็ได้
หาเงินใส่ตัว
เนาะ
อืม ไม่ได้มาอย่างได้ยังนี่หาเงินใส่ก็
เอ้า
หาไส้เนาะ
ยังไง
ห้ามเด้อให้เป็นอาญานางกินนอนกินอยู่เฮือนนะผู้ใดห้ามบ่เป็นเด็ดขาด
โอ้ยบ่เอานะมันบ่อยากได้แบบนะฮะอืม
อ่าจะบอกให้ห้ามเลย
บ่เอาเลยเนาะบ่ต้องการมันสบายโพดบ่เอาเลย
ครับ โอ้ยถ้าไปอันอันอนุ
มันสิได้ดินมันสิสบายโพดบ่เอานะ
เออ เอออย่านะ
เอาความตกความยากนี่แหละอย่ามันให้มันแซ่บแซ่บเลย
เพื่อนเอ้าได้หนึ่งหนึ่งแล้วเด้อบาทนี้เด้อ
จับหยัดใส่ปากเพราะนี่เนาะ
นี่ละมุนกัน ตัดไปตวงกับบัวงามเด้อพี่น้องเอ้ย เอ้ยช่วยเขาได้เท่านั้นแหละห่อเสือโอ้ยพอถนัดพี่น้องกับบ่ต้องมาวางกินกันนี่ละมุนเลย นี่เซียน มีแต่เซียนทั้งนั้นเลยนี่ เซียนห่อข้าวต้ม
อืม เอารุ่นไหน
อืมยายเหลียวยาย
เจ้ารุ่น
เอา
จิ๋ม
ไหนที่
เอาเอารุ่นแบบที่ว่า
จีรพาพิลาสีเป็นห่างเครื่องมา
ยิ้ม รุ่นห่อสมหรือว่าหุ่นแก้วห่อโลแจวบอง
อืม มีด้วยเพื่อน
เมื่อยเพราะมือนี้
เสร็จแล้วสวยๆข้าวต้มห่อสวยๆของ
อืม บ่กล้าใส่เอื่อย ยายสิเมื่อยเพราะมือนี้
ยายจิ๋มยายเหลียว เจส จี นี่ละมุนก็
เมียมันมือแล้วพวก
ตัดแต่ใบตองเขาได้ก็มานอนตายไงก็ดูไปแล้วก็น้อยก็ได้
เหนื่อยดิ
จะไปลงวัดพี่น้องเอ้ย
เหนื่อยลาย
ให้หมูมาห่อข้าวต้มให้จะเอาลงวัด
แตกนะพี่
งามปะ เจ้าห่องามๆเนาะถ้าห่อไอ้นี่ละมุนห่อจะย่านบ่ได้กินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ขอบคุณนะคะเจจี
มันมีอันน้อยซะ
ขอบคุณนะคะยายเหลียว ขอบคุณนะคะป้าจิ๋ม
จ้า
ให้เพื่อนห่อ
โอ้ได้ได้ได้ไปเมืองนอกเมืองนาแล้วบ้านนี้
ห่อกันงาม <laughs> จะเอาไปใส่บาตรให้พ่อกับแม่กินพี่น้องเลย
จะได้ละกล้วยปะเนี่ย
ขนมเทียนใช่ไหมอันนี้เขาเรียกขนมเทียน สวยมาก
มาหุ่งนี่จุกนึงแล้วในสี่หน่วย
น่ากินมากเพื่อน
อันนี้เอามาเลยดิแต่ที่ย
อันนี้ข้าวพักอันนี้แห้งมึงหาเอา
ได้แกเลย
อืมอืมนี่ได้ป้าจิมป้าเหียว คุณจีรพาป้าเรียวนะคะ มาช่วยห่อขนมเทียนกับข้าวต้มวันนี้ ถ้ารอนี้ละมนไม่ต้องได้กินเลยเพื่อนๆเลย
อาจีของมึงหาเฮ้ย
เออ
ฮะขอบคุณหลายๆเอ้ยขอบคุณ
กระเจ้าเก็บเอาเบิดพระค่าหากระเจ้าตัดเบิดแล้วมันบ่มี
นี่ นี่เพื่อนสาวเพื่อนสาวเพิ่งมาถึง
บอกขอบคุณ
พี่สาวอีกคนหนึ่งไปตัดไปตองกล้วยมาอีกแล้ว
ไม่ตัดดอกเคย
ไม่พอ เออพึ่ง
มาแค่เสือกเสือกเอาอยู่นะ
ไม่ได้ตัดดอก ให้ผัวเขาตัดมา
มายามใด
ดาบตรงที่มึงเข้าใจบ่จ้ากำลังเทียนให้ตอนนี้
อันนี้เป็นขนมเทียนเนาะ ขนมเทียน อันนี้ข้าวต้ม ข้าวต้มกล้วยเนาะ
ทำยาวก็ได้
ข้าวต้มกล้วยพี่น้องเลย เสียไปใส่บาตรเสียไปใส่บาตรให้พ่อกับแม่มื้ออื่นเช้า ทำบุญ ได้บุญด้วยกันทุกคนนะคะเพื่อนๆ
เข้ามาเข้ามาไปที่กินข้าวฮะ
เฮ็ดบุญใส่บาตรให้พ่อให้แม่นะ หมูเพื่อเก่าหน่อไม้มาให้นิรมนต์อีกแล้ว
ตู้เย็นมีเหรอวะ
ถ้าถ้านิรมนต์ห่อเถอะบ่ได้กินพี่น้องเลยได้แต่ญาติพี่น้องเพิ่นมาช่วยเฮ็ดนั่นแหละจ้ะ
ยกแค่นี้ก็เมื่อย
แล้วก็
นี่
มันก็ปาดเป็นเสี่ยงคือว่าคือ
นี่
ว่าขาดลูกกว่านั้นบ่เลย
เก่า
นอนในปีนี้
อืมรสชาติอยู่หันได้ยายเอ้ยมันใส่ของข่อยผูกว่าแต่มึงบ่
ยามันดอก
ตัวเจอสิเจ้าสิเออ
ห้าปีมันมาใส่เท่านึงมันคุ้มซะ
เดี๋ยวนี้ใส่ถุงขยะเอ้ย
เพิ่นห่อ
เจ้าสิ
ใส่
งามพี่น้อง
ใส่
ถุงบ่คอยจะเอาไปว่าบุญทางหลัง
ถ้าไอ้นี่ละมุน
บ่โอ
มันเป็นปุ๋ยอยู่
ห่อก็สิบ่ได้กินดอกมื้อนี้ค่ะ
้
นี่ถุง
เออข้าตัวสิเก็บมาดิเออ
แต่เอื้อยเพิ่นมาห่อซอยสอง
ใส่
เอามาเทพี่เด้อนี่นะมันเป็นปุ๋ยเด้อ
เอาใส่อันนี้ นะเดี๋ยวจะเอากับมาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเขาเก็บเอาเปลือกนี่ก่อนเปลือกกล้วยก่อน
อันนี้แบบต้มเลยพี่น้องเด้อข้าวต้มแบบต้มแบบนี้
ผู้ใดโทรมาบัดนี้
ไปตองมันยังยังอยู่ในที่เลยเก็บไว้เนี่ยไปตองนะ
ไปเหี่ยวดูหน่อยดิสวย สวย
ในถุงเหรอบะเออนั่นสิเอาซะคันว่านะฮะ
ข้าวต้มหัดข้าวต้มข้าวต้มธรรมดาเด้อ
ตัวไหน
ข้าวต้มโคมนะคะ
ต้มโคน
ข้าวต้มโคมค่ะ
เอออันนี้เอาเก็บไว้
งาม
ทนทน
กับไปตองตัวตัวมันดี
จะไปเฮ็ดบุญมื้ออื่นพี่น้องเลย
เอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปตอกจนมันมือ
เอาไปเหี่ยวโชว์หน่อยดิ
ไปไหนยังมาพอบ่
โอ้ไปเหี่ยวห่อสวย ห่อสวย คนก็น่ารัก กระจุมกระจิม <laughs> สวย แล้วจ้าเพื่อนๆเสร็จแล้ว ตอนนี้เรารอแค่เอาไปนึ่งอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ นี
โทษลืม
่ มีข้าวต้มแบบนี้แล้วก็ขนมเทียน แล้วก็ข้าวต้มมัดนะเพื่อนๆ อันนี้เขาเรียกข้าวต้มมัดในบ้านเฮา
ข้าวต้ม โคนข้าวต้มโคนข้าวต้มมัด
ข้าวต้มโคนข้าวต้มมัดบ้านเฮาว่ะ
เอาต้มโคม
โคมบ่
อืม
โอ้ยนี่น้องบุญว่าพี่ขอโทษ
โคนโคนโคน
ขอโทษขออภัยพี่น้องอันนี้ขนมเทียนบ้านเฮาอันนี้
ไปไปไอ้ เค้ก อะไร
วันหนึ่งแล้วแล้วเรามากินน้ำกันสุกูสุคนเด้อได้บุญได้ทานน้ำกันเด้อพี่น้อง
แกเจ้าว่ายังไง
อ้าวแม่คนกี้ของลงนี่กูเบิดเลยบ่
เด้อ นี่
เดี๋ยวเฮ้ยยังมาเสร็จสิ
ไหน
ตอนเช้าๆค่ะพ่อแม่พี่น้องสู้คู่สุคนนะจ๊ะมันนี้นิรมนต์เอาบุญมาฝากพ่อแม่พี่น้องสู้คนนะจ๊ะให้ได้บุญน้ำกันเด้อมันนิรมนต์สิใส่บาตรพี่น้องเอ้ยใส่บาตรให้ให้ให้พ่อกับแม่ก่อนเด้อเพิ่นเพิ่นตายแล้วเพิ่นเสียแล้วพี่น้องเอ้ย มาบ้านนั่นเที่ยก็บ่ได้ลงวัดลงวาดอกสิใส่บาตรเอาจ้ะพี่น้องจ๋าให้ได้บุญได้ทานนำกันนะนี่แหละของเฮาก็ได้ข้าวต้มห่อเมื่อวานนี่แน่ละ ใส่รวมกันไปจ้ะพี่น้องจ๋าบ่ได้ลงวัดลงวาดอกเฮ็ดใส่บาตรอยู่หน้าเฮือนนี่แหละจ้ะ ให้ได้บุญนำกันเด้อทุกคนทุกคนนะพี่น้องเด้อ
เปิดขวดยาน้ำ
เออ อยากน้ำมาหกปี
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะ ทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ไม่เกิดได้นะครับนายประมวลได้นะครับนายจือชมพู่จันทร์ รับผลบุญผลกุศลนำกันเด้อนี่เด้อ เจ้ากรรมนายเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาลูกและกระตูของข้าพเจ้าเด้อผลบุญมื้อนี้ให้ลูกได้รับ ญาติพี่น้องยายงน มารับทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องในสายเลือดก็ได้ แล้วก็บุญทานน้ำเด้อมันเด้อ กลับมาหกปีผู้ใดบ่ได้กลับก็ได้เอ้า เออสาธุ
ตามไปตาม เก็บเอาขวดในข้างอะไรเด้อ ขวดนะนะเก็บเอาเลย เก็บเอาเก็บเอาลง
น้องเอ้ย พ่อกับแม่นี่ละมนมันอยู่นี่มันเสียไปหลายปีแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ไม่ได้เอาจานไม่ได้อย่างมาใส่ในดอกไม้ก็ไม่ได้ไม่ให้พ่อตรงนี้ ไอ้น้ำกับกาแฟ ให้พี่เพิร์ด ขนม จะเอาเมือเลยเนาะเอาเนื้อเมือเนาะ พ่อเอ้ยแม่เอ้ยมากินเด้อ แล้วคือเอ้ยกบเอ้ยยายโงน ญาติพี่น้องสู้ผู้ทุกคนนะมากินเด้อมาหลับเด้อมาเนี่ยเฮ็ดบุญใส่บาตรใส่หยังให้แล้วมาเนี่ย เนาะเอาขยะขึ้นมา บ่ได้เอาเขาจาดมาพี่น้องย่างลงมาตะกะโต มาวัดก็ได้ หาเด็ดไปไม้ใส่ตามมีตามเกิดพี่น้องเลย ได้บุญได้ทานนำกันเด้อมันทุกคน พ่อแม่กับพ่อ ไม่เสียแล้ว ยายให้มากินกันเด้อพี่น้องเลย กราบกราบกราบพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ สายเลือดเดียวกันเลย แรบเอ้ยนายประมวล ทำเอ้ย พ่อไปได้ถ้วยมาเดี๋ยวนี้ถ้วยก็ได้โอ้ยชีวิตพี่น้อง อ่าเนี่ยเทใส่ใบไม้ได้อยู่
บ่ได้คือเปิดแล้วก็เอาเอาตั้งไว้เลย
เปิดตั้งเนาะ
เออ
มานี่ได้พ่อแม่เลย กินเนื้อ
ไปที่ได้มาอีกเดี๋ยวนนได้ปะเนี่ยให้เบิดหนี้เบิดสินเขาได้พ่อได้แม่เด้อ แจ้งคือกระดาษ
ลมฮะ
เผา ลม ต้องไปต้องไป
คำ คำมือเปียกเลยยังมาซิดเด้อนางเด้อ
มือมือฉันลื่นไง
เออ
นะ เออ เออ มาจากนอร์เวย์เลยนอร์เวย์
อ่าแล้วให้อยู่ดีมีแห้งได้ไปไก่ก็ได้ เอาน้ำซ้ำปลาก็ดี
ไหว้พระนอนพระพุทธไสยญาตินะเพื่อนๆ อันนี้วัดพระเก่าแก่ที่บ้านประจำหมู่บ้านเชียงเครือที่สกลนครนะเพื่อนๆ กลับมาบ้านก็ต้องแวะไหว้ท่านหน่อยเนาะ ขอให้ได้บุญด้วย บุญด้วยกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ นี่บุญแกมาแบบปลมปมแปมพี่น้องเลย ไปแล้วปู่จ้าคุ้มครองลูกหลานเด้อขอให้ทุกคน มีความสุขสนุกสนานเนาะให้ได้บุญด้วยกุศลเหมือนกันสู้ๆทุกคนพี่น้องเลย ใครมาต้องมายกพระนอนที่นี่เพื่อนๆใครยกขึ้นก็ขึ้นนะบางคนก็ยกไม่ขึ้นนะขึ้นไหม เออยกเอายกเอา มือฉันลื่นมือฉันอะ ยกท่วมหัวสิ ท่วมหัวเลย อืม องค์ใหญ่ ท่วมหัวเลย นี่เพื่อน เพื่อนทำไมท่วมหัวไปเลยยกขึ้นหัวท่านนะยกขึ้นเออ สาธุให้ได้บุญได้กุศลนำกันได้พี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ